มัน กุ้งแซ่บๆเด้อทุกคนเด้อ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้พบกับฮ้องจาก Room ห้าห้าห้ามื้อนี้มาพบกับเมนูที่มีชื่อว่า เอ่อ กุ้งหอย ปลาหมึก ในอิหยัง หรือว่าเขาเอิ้นทะเลถังอะแหละทุกคน เขาเอิ้นว่าทะเลถังเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้ถอกใส่โต๊ะคือเขาแต่ว่าเราก็ใส่กะกระโตกเนาะทุกคนเนาะนี่เป็นเมนูที่อยากกินโดนแหละและก็เลยลองเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ อ่า มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือเมนูที่บ่เคยกินคือกันหั้นแหละเนาะ เราก็สิมาลองกินอันนี้ก็คือหอย หอยในอันนี้ อืม อู้แซ่บเว้ย เราสิเอาขัวใส่ผงปาปริก้าขัวใส่อ่ามะพริกเผาเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะ แล้วก็ขัวใส่อิหยังอีก เครื่องปรุงต่างๆนานาแหละเนาะทุกคนเนาะ เนาะพี่น้องเนาะเราก็ ไปอ่า ใครอยากรู้วิธีเฮ็ดก็ไป search หาใน Google ไปหาใน YouTube เบิ่งเด้อ แซ่บ แซ่บๆนำกันเนาะ อืม นี่เราก็มากับเส้นอันนั้น เส้นสปาเกตตี้เส้นหมี่ หมี่สปาเกตตี้เนาะทุกคนเนาะ อือหือ แซ่บอยู่พี่น้อง อืม อันนี้คือปลาหมึก อือหือ แซ่บ อันนี้คือปลาหมึก ปลาหมึกสาย น้องทุกคนอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเราจะมากินให้เบิ่งปลาหมึกสาย แซ่บ เป็นเมนูที่เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาหมึกสาย แซ่บๆกันเนาะทุกคนเนาะ อือหือ โหเลย เอาผักหอมป่นเลยทุกคน อืม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กา ของกินซุมนี้กาเฮาก็ได้มาแต่ อ่า แมคโครไปเถอะก่อน เฮาก็เก็บในตู้เย็น หลายมื้อแล้ว มันก็บ่อยากสดปานใดมันเลยบ่แซ่บปานใด มันอยากคาวทุกคน อืม หืม กุ้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือกุ้งพี่น้อง ทะเลถัง สุดแซ่บ โอ้ยมันกุ้งมันกุ้ง เออกุ้งเขาให้ไปเอาสดๆในในแมคโครนะมันจะเป็นถังแล้วเขาใส่ออกซิเจนแล้วเขาก็ เลือกเอา เป็นกิโลถือได้กิโลละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น อือหือ แซ่บเลย เขาก็ใส่ในนั้น ใส่ในถังออกซิเจนเขามันไม่ใช่กุ้งตายนะทุกคนกุ้งยังเป็นๆได้เนี่ย มันเป็นใส่ใส่กลางบ่แม่นใส่ใหญ่ อืม แซ่บอีหลี ว้าว มันสิหอมเด้อพี่น้องเด้อเฮาอันนั้น เอาอันนั้น เฮาคั่วนี่ว่ามันสิหอมผักเทียมแล้วก็ผงปาปริก้ามันก็ให้ความ แบบหอมหวานๆนี่เสียดายเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบเผ็ดเนาะทุกคนเนาะมันบ่เผ็ดปานใด นี่กุ้งนี่ เฮาก็จุ่มน้ำเนาะน้ำน้ำอันนี้มันนี่น้ำจิ้มมัน กุ้งแซ่บๆเด้อทุกคนเด้อ อือหืออื้อหืออื้อหือ แซ่บที่สุดในสามโลกเท่าที่เคยได้กินมา คือเห็นตัวนั้นเลยพี่น้อง คลิปโตไปหลินภูเก็ตเข้าไปหลินไปหลินตลาดรถไฟพี่น้อง นี่ ส่วนเส้นสปาเกตตี้เนาะ อื้อหือ กินไปกินมาก็สิใส่ปัญหานิ้วมือเลยเด้อพี่น้อง อื้อหือ เพราะมันมีกระเทียมเจ้าขวาบสุกเออที่เราขวามัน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 หลีในหอย อืม แม่นมันกระเทียมเลย โอ้ในกระโพดทุกคน นี่มันกระโพด ปลาหมึกสายกรอบๆเด้อ อืม อือหือ กุดกุด อือหือ กุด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  ขอโทษนำเด้อถ้าเสียง บ่นเพราะว่าเด็กน้อยข้างบ้านเขาเจ้าบ่นหลายเราบ่มีบ่อนที่เงียบๆกินข้าวเลยต้อง ได้ยินเสียงเขานำ โอ้มันกรอบกุดๆอยู่ปลาหมึกสายนี่ อันนี้คือปลาหมึกกล้วย อื้อหือ อื้อหือแซ่บ อื้อหือข้าวโพด อื้อหือ โคตรฟิน อื้อหือแซ่บเลยพี่น้อง อื้อหือ มันหวานมันเข้ากันดีกับเครื่องทะเล อืมอืม มีหอยเนาะทุกคนเนาะ
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่กินน้ำเด้อกินน้ำเด้ออืมโอ้เป็นตาแซ่บหลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บมาเลยมาเลย แซ่บหลายกินกับอันนี้เข้ากันดีเด้
อืมโอ้แซ่บเนาะ
อืมเขาจะใส่น้ำตาล
แซ่บแซ่บแซ่บ
หวานหวานหมากกระโพดเพราะว่าเราลวกอ่าปลาหมึกยังใส่น้ำหมากกระโพดแล้วอืมอันนี้ปลาหมึกกล้วย
อืม
อืมกุ้งเรื่องของคนแล้วมันกินกุ้งตัวบักใหญ่
อืม
กินบ่ได้
ฮะ
พายเรื่องกินบ่ได้ตัวนี้มันกุ้งอืมแซ่บกุ้งเป็นมีไข่นำเด้อไข่กุ้งอืมอืมแซ่บกุ้งไข่หลายๆอืมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินกุ้ง
อันนี้ได้กุ้งบ่
ทะเลเนาะกินเหรอแบบแซ่บๆนำกันนำทุกคนเนาะไปกินกับคนหลังกล่องเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะถ้ามาใครอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเลยบ๊ายบาย